มื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์แคทสนุกค่ะนะคะวันนี้มาพบกับเซลล์แคทเสียงอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะลูกค้าท่านใดเนาะกำลังมองหาเกียร์ออโต้นะคะ4ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max 3 3.Z Platinum นะคะ สวยๆเลย เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 13 นะคะ สวยๆเลยไมล์หน่อยๆเลยนะคะ ต่อมานะคะมาเบิ่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นขอบไฟสวยๆเลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เนาะงามๆเงาๆเลยนะคะบ่มีแตกบ่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ กระจังหน้าบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ กระจังหน้าโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ เงาๆงามๆเลย เดิมแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมานะคะมาเบิ่งเลย ไฟด้านหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยเงาๆงามๆเลยนะคะบ่แตกบ่หักเนาะจ้ะ ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินเนาะ แม็กนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เดิมๆเลย ได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ลูกค้าเป็นแม็กขอบ 17 สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆเลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าเนาะ บันไดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เครื่อง 3,000 Z เนาะตัวไฮไรเดอร์ ก็เป็นโครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานโลโก้ไฮไรเดอร์ ต่อมานะคะกระจกนะคะเงาๆงามๆเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกนะคะ สภาพเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเงาๆเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานเนาะรถเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะสวยๆ ค่ะ กันสาดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวยๆเลย กระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ มีโลโก้ทุกอย่างติดสวยเลยนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เงาเงางามๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ต่อมานะคะ มาเบิ่งด้านในกันเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ สวยๆเลยเบาะหนังนะคะ สภาพเบาะนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่ขาดบ่บอบช้ำนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเนาะเลื่อน สภาพเบาะนะคะบ่บอบช้ำบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองเนาะค่ะ เบาะสวยๆเลยนะคะ คุณภาพเกรด A เลยนะคะ เกจสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าเนาะไว้ใส่สิ่งของสัมภาระต่างๆ ได้เป็นพวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ขออนุญาตขึ้นรถแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยสภาพสวยๆเลยนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ มึงคอนโซลรถกันก่อนเลยนะคะ คอนโซลรถเนาะด้านบนสามารถเปิดเกะได้นะคะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้า บ่มีฮอยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้มีหน้าจอได้เป็น แอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์ออโต้แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์งามๆเงาๆแบบนี้เลย ทุกอย่างนะคะ เดิมสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถ4ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ต่อมานะคะมามึงเนาะ แค่เสียมึงเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 144,000เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ มึงเลยค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะรถปี 13 ไมล์ที่140,000เท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ต่อมานะคะมามือโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพแผงประตูนะคะสวยๆแบบนี้เลย บ่มีคราบเหลืองบ่บอบช้ำบ่มีฮอยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย โครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ เจ้าแพลตินัมตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้เนาะค่ะสวยๆเลย อ่ะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย สภาพสวยๆเลยนะคะ เจ้าบรอนซ์เงินตัวนี้เนาะสวยๆเลยเจ้าสีบรอนซ์เงิน ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน เป็นรถสีสวยเลยนะคะ ตัวยกซับ มึงเลยค่ะ สามารถเปิด ออกได้นะคะ สามารถเปิดได้นะคะ อันนี้ก็สิเป็นห้อยในนิดนึงนะคะ เป็นห้อยบุบ บ่มีปัญหาในการใช้งานนะคะเบาะสภาพสวยๆนะคะลูกค้า เบาะหนังบ่ขาดเด้อ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านะโครงสร้างเดิมๆรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มพลิกคว่ำมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเดิมแน่นอนนะคะ รถคุณภาพเกรด A นะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ มึงเลยค่ะ สภาพสวยนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ ซุ้มล้อมาเมืองค่ะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ลูกค้าไฟสวยๆแบบนี้เลย ไฟบ่มีคราบเหลืองบ่แตกบ่หักเด้อลูกค้าเนาะไฟบ่แตกบ่หัก ทุกอย่างเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบ เจ้าตัวนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังพร้อมนะคะ สภาพสวยๆเลยมือบันไดสภาพสวยๆฝากระบะ เป็นโครเมียมนะคะ มีกล้องถอยหลัง สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าเนาะขออนุญาตเปิดฝาท้ายแป๊บหนึ่ง นี่เลยค่ะ อาจจะมีน้ำนิดนึงนะคะพอฝนมันตกเนาะค่ะ นี่เลยค่ะหลังกระบะเนาะค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใหม่ๆงามๆเลยกระบะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ หรือว่ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะรถสวยๆรถ4ประตูยกสูงนะคะ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ลูกค้าท่านใดที่ขับแมนนวลบ่เป็นนะคะ เจ้าตัวนี้เลย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆ ไฟนะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะเมืองเลยค่ะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะเป็นแม็กขอบ 17 ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย บันไดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบแน่นๆหนาๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะบอสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ได้รถไว้ใช้งานนะคะโทรหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะเซลแคทนะคะ มีไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้ลูกค้าเนาะลูกค้าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ แคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าอีกนะจ๊ะ นี่เลยค่ะลูกค้าโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้า ถูกใจแล้วเนาะสามารถโอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ทางบริษัทรับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะยื่นจองออนไลน์มาเลยแคทมีไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ออกรถนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้ลูกค้ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะ ก็ออกได้เลย ออกรถเริ่มต้นที่0 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยถูกๆเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นตั้งแต่ 2.59 นะคะ รถสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ เครดิตดีบ่ต้องถือเงินมาจักบาทนะคะ ต่อไปนะคะ แคทกสิพาลูกค้ามาเมืองของเครื่องเลยนะคะ ไปเลยจ้ะ ค่ะลูกค้าเนาะมาเมืองของเครื่องก่อนสิเมืองของเครื่องนะคะเซลแคทก็อยากให้ลูกค้าเบิ่งเวลาเซลแคทเปิด ฝากระโปรงนะคะ สักครู่นะคะ พอดีป้ายมันขีดเนาะค่ะ นี่เลยจ้ะใส่เมืองมุมกว้างกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเนาะมุมกว้างๆนะคะ เจ้า Isuzu D-max 3000Z เนาะ Platinum เนาะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 13 ไมล์หน่อยๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่140,000เท่านั้นนะคะรถสวยคุณภาพเกรด A เลยนะคะมาเมืองของเครื่องกันเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ของเครื่องนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะฝาครอบเครื่องนะคะดำๆเงาๆเลยนะคะบ่แตกบ่หักนะคะบ่มีคราบเหลืองเลยนะจ๊ะ ห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ ลูกค้าเนาะมาเบิ่งเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะ ตัวเพจสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สติกเกอร์บ่ทันได้แกะนะคะ ลูกค้าเนาะสภาพสวยๆเลยตัวเพจนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตบ่มีการแกะการไข นี่เลยค่ะห้องเครื่องนะคะเดิมๆเลยห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ มึงเลยฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ สติกเกอร์เดิมแท้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลย ฝากระโปรงนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ กับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ หัวน็อตนะคะบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตบ่มีการแกะการไข ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆเลยนะคะรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มหรือว่าพลิกคว่ำมาใดๆนะคะรถทางเฮาคุณภาพเกรด A นะคะผ่านการตรวจสอบมาทุกอย่างแล้วนะคะผ่านการตรวจสอบ QC อย่างมาหมดแล้วนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะมึงเลยแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่ขาดเนาะลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ หรือว่ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่าหล่มเก่านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีหล่มเก่านะคะ ลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากออกรถนะคะ สามารถโทรมาหาเซลแคทได้เลย ยินดีให้คำปรึกษานะคะ หรือว่ามาลองขับมาเมืองรถจริงๆ ได้ที่สนุกค่าร่มเกล้า ร้านนะคะสิฮอดก่อนมอเกษมบัณฑิตนะคะ ลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้ลูกค้ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนเท่านั้นนะคะ ถ้า ถ้าลูกค้าสนใจ ตอนนี้นะคะทาง บริษัทนะคะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะสามารถจองออนไลน์กันมาได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ กะสิมีไฟแนนซ์ แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดบ้านเลยนะคะบ่ว่าลูกค้าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ มีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารฮอดหน้าที่ทำงานฮอดหน้าบ้านฮอดหน้าเถียงหน้าสวนเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะจ๊ะแคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าอีกนะคะ ลูกค้าเนาะ ออกรถนะคะ0 บาทไปเลย ลูกค้าเครดิตดีออกรถเริ่มต้นที่0 บาทไปเลยบ่ต้องถือเงินมาจักบาทนะคะ ลูกค้าบ่ต้องถือเงินมาจักบาทนะคะ ออกรถไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทเว้าผิดประการใดเนาะค่ะผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนและก็ FC ของเซลแคทเสียงอีสานนะคะมื้อนี้นะคะก็ต้องฝากลูกค้าในเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทเนาะเป็นกำลังใจให้เซลแคทเนาะค่ะ เวลารถเขาใหม่มาใหม่มาอัปเดตกันก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะมื้อนี้นะคะแคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแต่ก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ มื้อนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ